ข้อที่สองครับ สินค้าของเราครับเป็นที่ต้องการ สินค้าของเรานะครับเป็นที่ต้องการของตลาด เราพรูฟแล้วครับเราได้รางวัลอะไรต่างๆนานามากมายเรามียอดขายที่เป็นที่พิสูจน์นะครับในหลายๆบริษัทขายตรงที่มันจะมาแข่งกับแอมเวย์จนจะบอกโอ้ยเขาเด่นลัมโบกินี่เขาขับพอร์ชขับนู่นขับนี่แต่ไม่เคยพูดว่าสินค้าดียังไง ไม่เคยพูดว่าสินค้ามีมาตรฐานอะไร แต่แอมเวย์จะพูดเสมอว่าสินค้าเราสินค้าแอมเวย์ยืนอยู่เคียงข้างผู้บริโภคมันได้รับการพิสูจน์แล้วสินค้าเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคและยืนอยู่เคียงข้างคุ้มค่ามีคุณภาพมีคุณธรรมมีคุณประโยชน์ดังนั้นสินค้าเหล่านี้เป็นที่พิสูจน์แล้ว นั้นเราสามารถที่จะทำธุรกิจกับสินค้าที่มันมีคนซื้ออยู่แล้ว ผมพูดเสมอว่าแอมเวย์คุณไม่ทำมันขายวันละสี่สิบห้าล้านคุณทำหรือไม่มันขายวันละสี่ห้าสิบล้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ปีเดือนหนึ่งขายพันกว่าล้านปีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านเนี่ยนั้นมันขายได้อยู่แล้วนั้นสินค้าเราเป็นที่ต้องการของตลาดครับในสมัยก่อนมันมีอยู่เจ็ดตัวเนี่ยครับ นะ เรามีสินค้าเป็น number one ของโลก คุณครับเราใช้คำพูดนี้ นะเหมือนที่เราเคยฟังระดับมงกุฎทูตที่พูดฮะเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดของโรงเรียนก็ถือว่ายากแล้วใช่ไหมครับเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดอันดับหนึ่งของภาคอันดับหนึ่งของประเทศก็ถือว่ายากที่สุดแล้วนี่อันดับหนึ่งของโลกแล้วเราเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าอันดับหนึ่งของโลกสี่ตัวอยู่ในมือของเรา นั่นสินค้าเราเป็นที่ต้องการของตลาดอันอื่นไม่ใช่คู่แข่งแอมเวย์สินค้าแอมเวย์อันอื่นไม่ใช่คู่แข่งแค่เป็นตัวเปรียบเทียบว่าของเราดีกว่ายังไงเท่านั้นเอง นะครับบอดี้คีก็ยอดขายเป็นพันล้านปีเดียวในภาวะเศรษฐกิจที่มีมีปัญหาแอมเวย์เฉพาะบอดี้คีเราขายกันเป็นพันล้านขายก็จะไม่พอขายขายจนยุบยุบเสร็จอ้วนกันกลับมาใหม่เพราะรอของ อีตอนของออกมาก็ร้อนอุ้ยผอมกันใหญ่โชว์อุ้ยพอของหมดปั๊บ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 อ้วนกันเหมือนเดิม มีข้ออ้างเลยช่วงนี้ไม่กลับมาอ้วนบอดี้คีหมด พอหมดปั๊บมึงอ้วนทันทีเลยนะ หมดไม่ได้เลย นะยอดขายละหมื่นตบมือให้กับแอมเวย์ของเราหุ้นส่วนที่สุดยอดของเราครับ ที่สองต่อไปข้อที่สามครับทำไมแอมเวย์ดี ภาพลักษณ์ธุรกิจของเราดีขึ้นทุกๆปีทั้งในทางด้าน สังคมสื่อต่างๆรวมทั้งในแง่ของรัฐบาล ภาพลักษณ์ของเราดีขึ้นในทุกๆปี ในขณะที่อันอื่นๆถูกระแวงสงสัยผิดกฎหมายไหมนะครับแต่แอมเวย์ภาพลักษณ์เป็นที่ยอมรับนะภาพลักษณ์เป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับทั้งสื่อต่างๆไม่มีใครจะมาโจมตีแอมเวย์ได้นะครับนั้นเราอยู่กับธุรกิจที่ หลุดพ้นจากการที่จะถูกคนโดนโจมตีได้นั้นสื่อต่างๆเขาต้องให้เครดิตเราเป็น number one นะครับนั้นเราดำเนินธุรกิจนั้นคุณอยู่ในธุรกิจแอมเวย์ที่มันมีโอกาสจะเติบโตได้อยู่ตลอด นั้นคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ดีกว่าเพราะเมื่อคุณคุยไปเอาแอมเวย์เวลาผมพูดแผนจะบอกว่าคุณควรสบายใจที่เป็นแอมเวย์ ถ้าคุยเสร็จเป็นกระลุกปุ๊กเวย์คุณต้องกลุ้มใจแล้ว ต้องจะรอดไหม ถูกไหมนั้นคุณคุณสบายใจที่มันเป็นแอมเวย์มันเป็น number one คุณไม่ต้องสงสัยว่าสินค้าจะขายได้ไหมมันขายได้ไม่ว่าจะมีคุณหรือไม่ก็ตาม แต่ดีกว่ามันมันจะมีคุณเข้ามาทำตลาดกับเราด้วย ถูกไหมครับเพราะนั่นคือภาพลักษณ์ของเราครับเติบโตแน่นอนนะครับเอาไปต่างๆเราเป็น number one นะครับ คำว่าน่าเชื่อถือนี่สำคัญคำว่าความเป็นหุ้นส่วนท่านนะครับในนั้นเราเป็นระดับผู้นำเราต้องคุยเรื่องนี้ว่า ความเป็นหุ้นส่วนเนี่ย คืออันดับแรกคือความน่าเชื่อถือเหมือนกับหุ้นส่วนชีวิตจะสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อแล้วแต่แต่ต้องน่าเชื่อถือกัน มีความไว้วางใจได้ถูกไหมครับ ถ้าคนนี้ที่เราจะเลือกมาเป็นหุ้นส่วนแล้วไว้วางใจไม่ได้เราคงไม่เอาเราคงมานั่งระแวงกันก่อนจะใครที่จะออกไปทำมาหากินมานั่งระแวงกันอยู่ นั่นของแอมเวย์คือเรามีความน่าเชื่อถือ นะครับนั้นเราเป็น number one อันดับหนึ่ง อันนี้หมายถึงสื่ออันนี้จากข้างนอกนะครับที่เขาเห็นว่าเราคือ number one แล้วก็เจ็ดปีซ้อน ไม่มีบริษัทไหนที่ทำแบบเราได้ ดังนั้นคุณอยู่ในธุรกิจที่มีแต่โอกาสเติบโต นะครับนั่นคือภาพลักษณ์ของธุรกิจเราดีขึ้นในทุกๆปี นะครับ ยอดขายก็เป็นที่ประจักษ์นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอันอื่นที่พยายามจะบอกว่าเป็นคู่แข่งแต่ห่างกันสามเท่า ดังนั้นมันไม่ได้เรียกว่าคู่แข่งถ้าคู่แข่งมันต้องสูสีให้เบอร์หนึ่งเบอร์สองใช่ไหมครับเราได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้นั่นได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยเขาเรียกสูสีแต่ถ้าเกิดว่าเรามียอดขายขนาดนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน อีกยี่ห้อหนึ่ง สี่ห้าพัน ไม่ใช่เรียกคู่แข่งแล้วครับแค่ตัวเปรียบเทียบเฉยๆฮะ ดังนั้นแอมเวย์ไม่มีคู่แข่ง อันอื่นแข่งไม่ได้ นะครับ การยอมรับในเรื่องของ มาตรฐานต่างๆที่เรามีนะครับมานั่งสาธยายกันไม่หวั่นไหวนะครับมาตรฐานต่างที่เราก็รู้อยู่แล้วในระดับผู้นำแต่เราโชว์ให้กับคนใหม่ๆได้เห็นว่านี่คือหุ้นส่วนที่เราไว้วางใจนี่คือหุ้นส่วนที่มันจะเติบโตแน่นี่คือโอกาสที่คุณสามารถเติบโตได้อย่างแน่นอน นะครับในเนี่ยมากมายนะครับรางวัลเต็มตู้ไปหมดคุณก็ไป search ดูจากใน ดูใน Google นะฮะข้อที่สี่ครับ